สวัสดีครับ ผมช่องไอป่านหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นลูกยางหูแหนบนะครับ ใส่ใน Navara NP สามร้อยนะครับ อันนี้สั่งมา สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ ใส่แบรนด์ RBI เป็นแบรนด์ของ RBI นะครับ ก็เป็นตัวสั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ สี่ตัวนะครับ นี่เนาะ มาแปดตัวนะครับ ฝั่งใช้ฝั่ง ฝั่งละสี่นะครับ เดี๋ยวแกะข้างในให้ดูกันนะครับ อ่า นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นสีตัวสั้นนะครับ ก็แข็งเลยนะครับ วันนี้กดกดไม่ลงเลยคุณภาพ การใช้งานนี่ยังตอบไม่ได้นะครับ นี่เนาะ แบรนด์ RBI นะครับ มี part นะครับ นี่เนาะ ชัดไหม ห้าศูนย์สี่หกนะครับ สี่ เจ เอ หนึ่ง เอ นะครับ เป็น สี่ตัวสั้นนะครับ ก็ส่วนตัวผมว่าอันนี้ แข็งนะครับ แต่ก็ว่าแข็งก็ดีนะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ก็ถือว่า ผมมีตัวหนึ่งราคาแปดสิบบาท อันนั้นนิ่มเลย น่าจะคลิปก่อนหน้าที่ผมเปลี่ยนนะครับ อาจจะเป็นแบบนิ่มๆ อันนี้ก็จะแข็งหน่อย โอเค ก็ สองร้อยหกสิบบาทนะครับ สี่ตัวของในนิสสันนอ เอ็น พี สามร้อยนะครับ มาให้ชมกัน หลังจากที่ผมลองใช้มาสามยี่ห้อนะครับ แต่ราคาไม่ไม่เหมือนกัน ผมส่วนตัวนะครับ เอ่อสังเกตตรงนี้นะครับ เอ่อนี่นะครับ นี่นะตรงนี้เนาะเวลาเราบีบนะครับ มันจะไม่บี้นะครับ มันจะพอดี ไม่โฟกัส นี่ครับ พอดีเลย ยี่ห้ออื่นนะครับ เวลาเราเวลาเราบีบแล้วนะครับ มันจะบี้ปิ้นออกไปเลย ปิ้น แบบเสียผิดรูปนะครับ ส่วนตัวนะอันนี้เออใช้ได้นะครับ บีบแล้วมันพอดีเลย ไม่ไม่บิ้นไม่ปี้นะครับ ก็เรื่องการใช้งานเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ เพราะว่าก็คือจะบอกก่อนว่าตัวที่แปดสิบบาทนะครับผมเอามาใส่เนาะ บีบแล้วมันปิ้นแต่ทีนี้ผมก็เลยตัดออก ตัดออกแบบไหน ก็ นี่นะครับ ที่ถอดจากรถนะครับ นี่เนาะผมก็ตัด นี่นะครับมันจะไม่เท่ากันนี่ ก็คือของเขามันมายาวเลยแปดสิบบาท ที่ผมสั่ง นี่ครับ ตัดออกพอใส่ไปแล้วสึกได้นิ่มนะครับ บีบบีบลงเลยนี่นิ่มนิ่มกว่า อันที่ใส่กับรถเยอะเลยนะครับนี่เนาะ นิ่มกว่าเยอะเลยนี่ พอใส่แล้วมันสึกมันย้วย เห็นผลเลยครับว่าใส่นี้แล้วแล้วรถท้ายสะบัดย้วยนะครับ แค่ใส่นิ่มๆเนาะอันนี้แข็งก็ต้องลองดูกันว่า เอ่อเห็นผลจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ